สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ ตามกระแสเรียกร้องกันหน่อยครับพี่น้อง กระแสเรียกร้องมาเยอะเลย บอกว่ามาตามติดคันนี้กันหน่อยครับ โอ้ ระดับตำนานพี่น้อง โอ้ มีใครคุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับ กับรถขุดคันนี้ ศูนย์สี่ห้าครับพี่น้อง โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน รอคอยมานานนะนี่โอ้เพิ่งจะได้มานะ แม่ มาไม่ทันลงบ่อเลยครับ โอ้ มาดูลอกหน้าดินเก่า อยู่กับทีมงานเจดาวครับพี่น้อง โอ้ เจดาวรถดั้มดินด่วนครับผม ออกตัวคันแรกทันรอก โอ้ สายลั่นเด่น แต่ทางมันไม่หนืดครับ ยังไงครับรถคันรอมาสองคันฝั่งนู้น โอ้ มาได้ที่พอดีครับตอนนี้ ขออนุญาตเช็คอินนะครับ รอโหลนเช็คอินกลางพื้นที่ครับพี่น้อง อยู่บ้านปะครับตอนนี้ โอ้ บ้านปะนะครับตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระครับจังหวัดสุรินทร์นี่ มาโซนนี้ที่ไรนี่โอ้ มีแต่ทีเด็ดครับพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าถิ่นครับผม ทีมงานเจดาวรถดั้มดินด่วนครับ จัดจานยานอำเภอจอมพระ ใครๆก็รู้จักดีพี่น้อง คันที่สอง โอ้คันนี้คันนี้ ปีกนกนะครับพี่น้องคันนี้โอ้ เรนเจอร์ สี่ ซี ครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็น่าจะเป็นฮิโน เอฟ ซี นะพี่น้อง ใช่หรือไม่ครับมีลำโพงด้วย มีลำโพงนะครับ นี่ท่านมิตรลินสวัสดีและกอดอก โอ้นักทรงนักซาจัดเต็มระบบครับ คันนี้ก็เห็นมานานครับนี่ น่าจะเป็นรถโซนนี้ครับ ฮิโน เอฟ ซี คันนี้ โอ้ ส่วนมากล้อล้นจะไม่ได้ถ่ายศูนย์สี่ห้าคันนี้นะครับส่วนมากไปเจอแต่ฮิตาชิครับ ทีมงานเจดามีสองคันนะพี่น้องรถขุด มีฮิตาชิอ่า แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบครับคันหนึ่ง ตอนนี้น่าจะไปอยู่แถวเทนมีครับ สอบถามเบื้องต้นแล้ว น่าจะไปอยู่แถวเทนมี ตอนนี้รถดำอยู่สามคันครับหน้างานตรงนี้ ทางด้านเจดาบอกว่าโอ้ ไอบีไอบีนะบาย มาน้อยครับจริงๆเขาต้องการประมาณห้าคันนะพี่น้องแต่ตอนนี้มีกันอยู่สามคันครับ โอ้ ครับชมศูนย์สี่ห้ากันหน่อยครับตอนนี้แปะสติ๊กเกอร์ร้อยสี่สิบ หรือว่าเขียนเอาครับ <laughs> โอ้ปลายท่อโหดๆเลย มีหมวกด้วย โอ้ มีแผ่นกันร้อนด้วย นะครับ มาฐานมาฐานดูปลายท่อโหดนะพี่น้องนี่ ปากฉลามชี้ฟ้า อู้ ใส่ค่อนข้างเยอะครับนี่วิ่งเข้าตลาดหรือเปล่าครับนี่ อยู่หน้าบ้านป่าตอนนี้ก็ วิ่งเข้าตลาดก็น่าจะประมาณสักสองกิโลได้ครับ ประมาณนะ สองกิโลหน่อยๆครับ วิ่งเข้าตลาด ไม่ทราบรายละเอียดว่าเที่ยวละกี่ร้อยครับนี่ แต่ว่าอู้ใส่ค่อนข้างมาตรฐานครับพี่น้อง ออกตัวคันที่สองครับ อู้ ขี่แรงครับนี่น่าจะวางโลด้วยหรือเปล่าครับ โอ้ อู้ลั่นลั่นมีลั่นครับ ไม่หนืดไม่น่วมไม่ลงไม่ลั่นอะไรแล้วครับแบบนี้ ช่วงจังหวะนี้ดินแข็งโป๊กพี่น้อง โอ้สภาพรอบพื้นที่นาตรงนี้ ตามติดคันหลอกันหน่อยครับผม โอ้ ไม่เจอกันนาน ไม่เจอและไม่เจอกันนานเลย กับคันนี้ครับ รถลอรถลอ พอเพิ่มทรัพย์ พระคุณพ่อแม่ครับคริสต์มาสไทยแลนด์ทีมงานแอบรอครับผม ยู เค พี และเจดาวรถดำดินด่วนครับ โอ้ มีมีมีของแท้ด้วย มีของแท้ด้วยนี่ โอ้มีของแท้ด้วยครับ จัดเต็ม หลังตรงหลังเตา ราวไฟและท่านมิดลิน พร้อมด้วยป้าย อู้รอจัดพี่น้อง ระดับต้นๆระดับพระเอกเลยครับนี่ระดับพระเอกอำเภอจอมพระเลย คันนี้ ติดหนึ่งในสามแน่นอน รถรอพอเพิ่มทรัพย์ โอ้ ทีมงานแอบรอฮะไม่ต้องแอบครับแบบนี้ รออยู่แล้วไม่ต้องแอบ รอมากรอมากรอเราเอาการกันเลยทีเดียวครับ จ้วงใสโดย ท่านศูนย์สี่ห้าหรือว่าท่านมาร์คทรูโกเบลโก้ครับ มีมานานคันนี้ แหมใบแท็กเขาก็ สลับคลับเคล้า <laughs> มีใบแท็กห้าสิบด้วยสี่สิบด้วยครับหรือยังไง โอ้ โอ้โห พองพองพอง มาตามติดและติดตามกันหน่อยครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี บอกว่าโอ้ เจอแต่ฮิตาชิเขาว่าอย่างนั้น มาถ่ายศูนย์สี่ห้าให้ดูหน่อยเขาว่า ตามคำขอครับนี่มาแล้ว สวัสดีแซมไซมาให้ด้วยมาเขตบ้านเรา สวัสดีแซมไซโซปะ โนตาไม่เยยคุณะคุณได้ โนปายนะกายโน ภาษากวยไห้ ถ่ายครับนี่เข้าพื้นที่โอ้ รถรอรถรอ นานๆได้มาถ่ายรถหล่อครับจริงๆทีมงานนี้มีรถหล่อหลายคันนะครับแต่เขาแยกกันไป แยกไปอยู่กับทีมฮิตาชิด้วยครับ แม่แต่ตอนนี้ตรงนี้ วิ่งอยู่สามคันนะพี่น้อง เห็นบอกว่ารถหล่อนี่ หาเงินไปทำท่อหรือเปล่านี่ เสียเก่งเสียเก่ง เมื่อไรจะจัดท่อดัง โอ้ เอ้ มันนิ่มนวลเหลือเกินครับนี่ เร็วๆนี้ครับท่อดัง เสียเก่งบอก โอ้ นานๆได้มาตามติดและติดตามครับนี่ทีมงานเจ้ดาว เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองครับนี่ผมก็จำไม่ได้นะ ที่ได้มาถ่ายเจ้าศูนย์สี่ห้าคันนี้ครับ หรือว่าท่านมาร์คทรู โอ้มาดูสเต็ปแกเก่ากันหน่อยครับ โอ้มาฐานมาฐาน โอ้ รุ่นแมคโครรุ่นนี้นะมันระดับตำนานจริงๆนะพี่น้อง ใครๆเขาก็บอกว่าใช้ดีครับ ท่านมาร์คทรู โดยเฉพาะรุ่นนี้ขายดีมากเขาว่างั้น ศูนย์สี่ห้าเนี่ยเทียบรุ่นน่าจะเป็นร้อยยี่สิบเลยครับเนาะ หรือยังไงครับผมก็ไม่ค่อยทราบนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้อยยี่สิบเลยครับ ถ้าศูนย์สี่นี่มันเป็นร้อยเนาะพี่น้อง นี่ศูนย์สี่ห้าครับ โอ้โหอารังอารัง แปลเป็นภาษาไทยบอกว่าแข็งพี่น้อง โอ้ ปุ่มต่อสั่งโชว์เลยครับพี่น้องนี่ เสะบัด โอ้รถหล่อนะพี่น้องนี่ศูนย์สี่ห้าตามคำขอเลยครับนี่พามาชมเลยลักษณะโดยรอบครับ โอ้ ดูมีราวไฟด้วย ราวไฟใต้หมวกครับ หล่อมากเลย คันนี้มีคนดังมาถ่ายบ่อยนะพี่น้องผมจะบอกให้อะไรให้ คนดังมาถ่ายบ่อยมาก เถ้ามีคนขอซื้อเขาจะขายไหมนี่ ดูครับแต่งแต่งมีเทอร์โบด้วย อู้ ดูเอาครับเดี๋ยวจะว่าผมโม้ เห็นไหมครับเห็นท่อเทอร์โบไหม นะ ของแท้ของจริงครับ พามาเยี่ยมชมการทำงานแบบเห็นๆเลยนี่ แบบของจริง อย่างน้อยก็มีแอร์ครับนี่แอร์ของแท้ พาพี่น้องมาติดตามรับชมครับหลากหลายทีมงาน หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับนี่ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ รถขุดรถดั้ม มีตรงไหนอะไรยังไงเขตพื้นที่ใกล้เคียง ล.โหลนพาติดตามรับชมอย่างแน่นอนหากมีเวลาว่าง ไม่พลาดสายตาครับผม ยกเว้นเสียแต่ไม่มีเวลาครับ ยกเว้นเสียแต่ติดธุระ ถึงจะไม่ได้มาครับแต่หากมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆเอาหมดครับเก็บรายละเอียด ไม่พลาดสายตาแน่นอน สำหรับช่องของผม ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้พอหอมปากหอมคอนะพี่น้องเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวหลนจะเข้าไปติดตามอีกหมู่บ้านหนึ่งเขาบอกว่ามีทีเด็ดด้วย เขตเขตนี้แหละครับใกล้เคียง รอชมและอ่า รอติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ครับสุขภาพแข็งแรงทน หน้าตลอดทั้งปีพศนี้ปีหกห้านะครับอยู่กับทีมงานเจ้ดาวรถดั้มดินด่วนนะครับ สวัสดีครับ